สวัสดีครับ วันนี้แบงค์จะมาแนะนำกรอบที่ผู้ชายเราให้ความนิยมเป็นอันดับต้นๆครับ คือกรอบ Oakley นั่นเองสำหรับคลิปนี้ครับแบงค์จะมารีวิว Oakley ทั้งหมด สิบสอง รุ่นครับที่ขายดีณปัจจุบันและปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่ารุ่นไหนบ้างที่เป็นดาวเด่น รุ่นไหนบ้างที่รู้สึกว่าลูกค้าให้การตอบรับที่เยอะมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วบอกแบบตรงๆเลยครับว่า Oakley ครับมีโหสองร้อย สามร้อย รุ่นเลยครับแต่แบงค์พอไปดูมาปุ๊บแบงค์คัดจากในเรื่องของ หนึ่ง ไซส์ครับ สอง ในเรื่องของวัสดุครับ สาม ในเรื่องของสีครับ สี่ครับในเรื่องของความทนทานนั่นเองครับแบงค์บอกเลยว่าวันนี้เราไปดูกันว่าแบงค์จะรีวิวรุ่นไหนที่ขายดี และรุ่นไหนที่รู้สึกว่าลูกค้าให้การตอบรับเยอะที่สุดเราไปดูกัน โอเคสำหรับตัวแรกนะครับที่ขายดีณปีนี้และบอกเลยว่าขายดีที่สุดนะครับจะเป็นตัว Oakley ตัวนี้เลยครับ Satin Black นะครับ โอ เอ็กซ์ แปดหนึ่งเจ็ดสี่ เอฟ นะครับตัวนี้ขายดีมากๆเลยครับเดี๋ยวแบงค์ใส่ให้ดูนะครับนี่ สบายมากกว้างมากแล้วก็ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปกระชับนี่ดีไซน์ข้างสวยมากใส่ทำงานได้ใส่ออก hang out ได้ใส่ไปตีกอล์ฟใส่ไปปั่นจักรยานได้ครับบอกเลยว่าเล่นกีฬาได้ต่อไปครับตัวที่สองตัว Activate ครับตัวนี้เลยกว้างขึ้นมาตัวที่สองที่ขายดีครับนี่ครับจะกว้างขึ้นมาครับสำหรับคนที่รูปหน้ากว้างๆแบบแบงค์เนี่ยบอกใส่สบายมากไม่ค่อยเห็นกรอบเลยครับแล้วก็ข้างๆดีไซน์เขาสวยมากนี่คือ Oakley ครับหรือว่าเอ็มบัปเป้ใส่เหมือนกันครับตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับคือเอ็มบัปเป้ใส่ก็คือบอกเลยว่าใส่สบายแล้วก็ขายดีมากๆนี่คือตัวที่สองที่ขายดีนะครับต่อไปครับตัวที่สามครับอาจจะเป็นพวกแนว fox skin หรือว่าเป็นแนวแบบแบบหยดน้ำนะครับนี่เลยครับนี่ เห็นไหมครับหนึ่ง สอง สามจะมีลักษณะคล้ายกันคือ basic แข็งแรงและคนละรูปทรงครับต่อไปครับตัวที่สี่ครับดีไซน์แบงค์บอกเลยว่าดีไซน์สวยมากมีทั้งหมดสองสีครับจริงๆแล้วมีสีดำด้วยนะนี่ครับ นี่เลยเห็นไหมครับจะมีสีดำทองและดำแดงครับเดี๋ยวแบงค์ใส่ให้ดูดำทองนี่คือรุ่นที่สี่ครับนี่กว้างข้างๆสวยมากบอกเลยว่าลูกค้าตัดตัวนี้ไปเยอะมากครับนี่คือตัวที่สี่รุ่นเดียวกันนะครับคือดำทองและดำเงินแดงครับนี่แบงค์ให้ดูสวยมากต่อไปครับคือตัวที่ห้าครับจะเป็นทรงก็ยังเป็นทรงแบบ basic sport เหมือนกันครับตัวที่ห้านี่ครับนี่ครับแบงค์ใส่ให้ดูนี่ครับซ้ายเห็นไหมครับสีเป็นสีเทาแล้วก็แดงครับตัวนี้คือตัวที่ห้าครับที่ขายดีนะครับต่อไปตัวที่หกเราเปลี่ยน mood and tone ไปเป็นตัวในเรื่องของนี่ครับเป็นขาสปริงครับไม่กว้างมากแล้วก็ไม่ดูแบบทึบไปครับตัวนี้ตัวที่หกครับตัวนี้ตัวที่หกที่ขายดีนะครับจะเป็น โอ เอ็กซ์ สามสอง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  นะครับตัวนี้เลยสำหรับคนที่อยากได้ลุคแบบหน้าสว่างสว่างหน่อยแล้วก็โปร่งๆหน่อยตัวนี้ตัวที่หกครับต่อไปครับตัวที่เจ็ดครับก็จะเป็นกรอบครึ่งอ่าบอกเลยว่ากรอบครึ่งก็ตอนนี้ขายดีมากนะครับเป็นขาสปริงเหมือนกันนี่เลยขาสปริง ครับได้ลุค business ขึ้นได้ลุคตีกอล์ฟก็ได้ปั่นจักรยานวิ่งก็ได้นะครับตัวนี้วิ่งก็ได้ต่อไปครับตัวที่แปดตัวที่แปดครับจะคล้ายๆตัวที่สองครับแต่จะเล็กกว่านิดนึงนี่คือตัวที่แปดครับรุ่น โอ เอ็กซ์ แปดหนึ่งหกสาม เอฟ ครับนี่คือตัวที่แปด ข้างๆมี Oakley หมดเลยครับอ่านี่คือตัวที่แปดนะครับต่อไปตัวที่เก้าครับด้านล่างเลยตัวที่เก้าตัวนี้เป็นขายดีมีหลายสีนี่ครับ อ่าข้างๆเป็นวัสดุ โลหะนะครับตัวนี้แล้วก็หุ้มด้วยกันลื่นครับนี่คือตัวที่เก้านะครับต่อไปครับตัวที่สิบครับนี่ครับตัวที่สิบจะเป็นตัวที่ basic ที่สุดของ Oakley ครับก็คือไม่กว้างไปไม่เล็กไปครับตัวนี้จะเรียกว่า Satin Black โอ เอ็กซ์ แปดศูนย์เก้าหนึ่งครับตัวนี้นะครับตัวที่สิบครับเป็นทรง basic ที่ลูกค้าเลือกซื้อเยอะที่สุดเพราะว่าเออใส่ได้ทำงานออกกำลังกายตีกอล์ฟแล้วชัดเจนครับว่า Oakley ต่อไปครับตัวที่สิบเอ็ดครับตัวที่สิบเอ็ดจะเป็นตัวนี้ครับจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมครับแล้วก็ดีไซน์สวยครับค่อนข้างขายดีเลยครับตัวนี้ ต่อไปตัวที่สิบสองครับนี่เลยด้านบนอ่าตัวที่สิบสองก็จะเป็นตัวนี้ครับกว้างขึ้นมาหน่อยดีไซน์สวยวัสดุแบบตัวที่สิบเอ็ดเลยครับแต่ตัวนี้ดีไซน์สวยจะเป็นคนละทรงนะครับต่อไปครับตัวสุดท้ายครับเขาเรียกว่าทรง Fox Skin จริงๆแล้วขายดีครับแต่ถ้าเป็นกรอบพร้อมตัดสายตาครับอันนี้ก็ต้องดูว่าสายตาเยอะหรือน้อยเพราะว่ามันย้อยลงมาแบงค์ใส่ให้ดูนี่ครับ นี่เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Oakley ครับแล้วก็ตัดเป็นแว่นกันแดดเอาไปวิ่งเอาไปอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายของ Oakley นะครับจริงๆแล้วแบรนด์ Oakley เป็นแบรนด์ที่แบงค์พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าแข็งแรงเกือบจะที่สุดเลยครับสองครับเป็นแบรนด์ที่ผู้ชายให้ความสนใจเป็นอันดับต้นๆครับสามครับแบงค์มี warranty ให้หนึ่งปีครับสี่ครับแบงค์บอกเลยว่าวัสดุสามารถเคลมสามารถที่จะเข้ามาสมมติถ้าเป็นลูกค้าร้านแบงค์นะครับแบงค์มี service ไม่ว่าจะเป็นล้างเปลี่ยนน็อตหรือว่าเราสามารถติดต่อกับทางบริษัทของ Luxottica ของ Oakley ได้นะครับสำหรับคลิปนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครจะมาของแบงค์มีสองสาขานะสาขาแรกอยู่บางนา For You Park นะครับอยู่ตรงข้ามไบเทคบางนานะครับมีที่จอดรถสบายๆนะครับสองครับแบงค์อยู่สมุทรปราการนะครับแล้วก็อยู่ที่โครงการดิสทริกเทพารักษ์นะครับมีที่จอดรถเหมือนกันครับเข้ามาลองได้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ให้แบงค์ด้วยนะครับแบงค์จะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้รีวิวดีๆแบบนี้เกี่ยวกับแว่นตามาให้นะครับสวัสดีครับ